กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ คลิปนี้ก็จะมาอยู่กับเกมนะฮะ Cabal นั่นเองนะฮะ คลิปนี้ก็ว่าจะมาลงนะครับ ดันร้อยห้า
อ๋อตอนนี้นะครับก็มีการปรับ channel แล้วนะครับสำหรับคนที่อ่าบอกว่าลงดันไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้ก็ลงได้ปกติแล้วนะฮะหนึ่งร้อยนะครับ channel ละหนึ่งร้อยเลยนะครับเป็นไง อ๋อได้ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ อ่าลงไหนดีอ่าลงร้อยห้าเนาะ ไปดันร้อยห้านี่ก็อยู่ที่สองชั่วโมงนะครับผมเริ่มแรกเลยนะก็คุยกับตรงนี้นะฮะก่อนอื่นเลยนะของผมเนี่ยเป็นชุดฟรีนะฮะดันร้อยห้าเนี่ยแนะนำนะครับถ้าเกิดเป็นช่วงแรกๆนะครับลงกับเพื่อนนะครับแล้วก็มากดขึ้นอ่าคูณพันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดที่เกียจทำ quest นะบอกไว้ก่อนชุดของผมนะครับในการใช้นะฮะก็เป็นระดับเริ่มต้นทั้งหมดนะฮะใส่เซตดูดเลือดนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ ยังไม่ได้ off ด้วยนะฮะ off แต่เลือดมาเท่านั้นเองนะครับว่าไม่ off แพงมากหัวนี่เดี๋ยวรอที่สามสิบหกทีเดียวนะครับเดี๋ยวค่อย off นะครับโอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่านะเสียเวลานะครับ คุยกับกินครับแล้วแดนตรงนี้ฮะเข้ามาตรงนี้ครับแล้วก็คุยแล้วก็รีบแดนมาครับอ๋อติด ก็รอแป๊บนึงนะฮะมีตัว quest เราอยู่ด้วย เราค่อยเคลียร์ทีหลัง อ่ะไปเรามาตีตรงนี้ เพื่อความเร็วนะฮะนี่เลยดีกว่านะครับไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ในนี้ตีเลยครับ พอเสร็จแล้วอ่ะ ตีเลยนะครับ ตีไปครับตีไป ปกติแล้วนะฮะของครบเนี่ยผมลองลงแล้วนะครับประมาณสองรอบนะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะถ้าเกิดไม่เอาไม่เอากล่องกล่องแปดด้วยนะฮะ อ่ะเสร็จแล้วไปครับ โอเคเดี๋ยวค่อยมาเก็บครับเคลียร์มอนไปเรื่อยๆฮะตีมอนไปเรื่อยๆเนี่ยเก็บตรงนี้นะตรงนี้นะฟาร์มเวลได้ดีมากเลยนะดูดิดูดูครับตีเลยครับ ตีไปครับเดี๋ยวมอนจะเกิดนะฮะ แล้วตีครับ เพื่อความไวนะไม่ได้แปลงร่างนะ นี่เอาแต่ skill ทานมานะครับคอมกับทานอย่างเดียวเลย เอาตีมอนนะได้ตีไวๆ เราก็ตีไปครับ กดที่ป้ายหลุมศพครับ นะ ตีมอนตัวนี้ คือถ้าเกิดจะกดคูณพันนะฮะพอเลเวลร้อยยี่สิบปุ๊บนะฮะถึงร้อยยี่สิบนะไปลงดันร้อยยี่สิบนะฮะไปกดคูณดันในร้อยยี่สิบนะครับจะไวมากนะฮะ อ่าเสร็จแล้วคุยกับดาบครับ เสร็จแล้วนะเจอนี่ฮะ เอามันไปด้วยนะครับเสร็จแล้วไป นะคุยกับตรงนี้ ที่จริงก็กดตรงนี้ก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเราค่อยมาคุยกันทีหลังปึ๊บ อืม อี พี ขึ้นกระฉุดกันนะเนี่ย ตอนที่ผมลงอ่า ประมาณร้อยสิบนะเวลร้อยสิบนะผมได้ อี พี เยอะมาก พอประมาณเวลร้อยสิบห้าปุ๊บผมลงนี่นะจนเวลร้อยสิบห้าก็ไล่ไปทำ quest นะฮะจนร้อยยี่สิบพอร้อยยี่สิบปุ๊บนะฮะลงดันร้อยยี่สิบครับผม ลงดันร้อยยี่สิบทำ quest ไปด้วยอะไรไปด้วยฮะให้ อี พี เยอะมากนะฮะถ้าเกิดมีตังค์นะกดคูณพันได้เลยครับใครที่ที่เกียจทำ quest นะครับกดคูณพันเลยนะในดันร้อยยี่สิบนะวน loop อยู่ตรงนั้นนะครับ แป๊บเดียวครับร้อยสามสิบเก้าแน่นอน แต่ถ้าเกิดสายฟรีนะฮะก็เก็บเวลไปเรื่อยฮะทำโครงทำ quest ไป อย่าไปซีเรียสครับ ว่าแต่บอสเมื่อไหร่จะตายเนี่ย เดี๋ยวอีกสักพักนึงนะฮะก็น่าจะถูกลงแล้วพอเสร็จแล้วนะฮะไปข้างหน้า พวกใบใบออฟนะครับคีอะไรเงี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะน่าจะถูกลง เสร็จแล้วที่บอสตัวนี้ครับ ที่บอสที่เฮ้ยแต่ลูกน้องก็ให้ อี พี เยอะอยู่นะขนาดเวลร้อยสามสิบแล้วนะยังให้ตั้งหมื่นสองหมื่นเนี่ย เกือบหลุด เสร็จแล้วไปนี้ครับ เปิดเดี๋ยวจะได้ไปตีบอสอีกตัวหนึ่งนะฮะ อ่ะวิ่งตรงไปเลยครับเดี๋ยวเพิ่งกดลงกดคุยนะครับมาตีบอสตัวนี้วิ่งล่างมาตีเลยครับ อืม หลุด combo บ่อยมาก แหม่ ผมขายแบบถูกๆไปนะเพราะว่ามันเกลื่อนไงผมดอกมันเกลื่อนมาก เฮ้ยผมข้ามไม่นี่ไปว่ะคุณ <laughs> ผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าผมนะ <laughs> พอเสร็จแล้วเคียวมอนตรงนี้นะฮะแหมผมพลาดข้ามไปได้ไงไปถึงเอ้าเปิดไม่ได้ <laughs> นะฮะจะมีบอสอ่าไปมาตรงนี้มา ที่จริงต้องตีบอสฝั่งนู้นเสร็จนะครับวิ่งเข้าประตูนี้นะคุณผู้ชมนะครับยังไงก็ต้องแก้ไขนิดนึง แหมมันก็มีผิดพลาดกันได้นะได้เล่นนานนะครับ คลิกหน้าสั่นนี่กดมือแดงด้วย ขนาดของที่ยังไม่เต็มนะเนี่ย เสร็จแล้วครับผม วิ่งมากดตรงนี้ครับ ขอเคลียร์หน่อยเถอะเจ้าหมาป่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยตีตี monster นี้ให้หมดแล้ว ทุบไปสิ เอฟเฟกต์มันอลังการมาก lag เป็นจังหวะจังหวะเลยฮะ เป็นเพราะผมอัดหน้าจอด้วยมั้งนะฮะมันก็เลย lag ปกติแล้วมันก็ไม่ค่อย lag เสร็จแล้วครับผม พอ monster ตัวนี้ตายนะฮะไปที่เดิมตรงที่ผมกดปิดครั้งแรกนะครับ อย่าเพิ่งกดประตูนะฮะอันนี้ต้องขอโทษด้วยฮะอ่าวิ่งไปครับอ่ากดตรงนี้เออตรงนี้ครับก็ให้เราเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ เคลียร์ monster ตรงนี้ให้หมดฮะจนผู้หญิงออกมาอ่าผู้หญิงเกิดมาแล้ว เดี๋ยวรุดของก่อนเดี๋ยวไปลากตัวผู้หญิงมา อ่ามาแล้วไม่ต้องลากเลยมาให้ฆ่าถึงที่ เล่นชิวนี่ปวดจิตนะ เสร็จแล้วครับที่จริงมันก็คุยได้เลยล่ะมันก็คุยได้เลยล่ะ โอ้ยตีตั้งนาน อ่าพอเสร็จแล้วนะ ปึ๊บมากดตรงนี้ได้เลย ตรงไปข้ามมาข้างล่างกัน ฆ่า monster สีนะกดกดกดสีอ่ะสามสี ตรงนี้นะเหมาะสำหรับฟาร์มมากเลยนะ monster ถึกมากเลยนะเพราะว่าอะไรนะได้ยิงฟรีโคตรเยอะ อะไรล่ะเนี่ย หลุดของอีกแล้ว แนะนำนะฮะร้อยห้าเนี่ยถ้าเกิดมีคนในกิลด์หรือว่าเป็นเพื่อนเราเนี้ยลงกับเพื่อนดีกว่านะลงคนเดียวนะช้านี่ก็ครึ่งชั่วโมงเข้าไปแล้วนะ จบจริงๆก็อยู่ที่ประมาณชั่วโมงนึงนะเอ้า จะจบไหมเนี่ย combo หลุดตลอดเลยอะ เนี่ย combo ไม่ติดอะ กดแล้วกดเนี้ย เปิดประตู เสร็จแล้วไปเลยครับ รอแป๊บนึง เสร็จแล้ววิ่งขึ้นไปฆ่าบอสข้างบน รอ จบแล้ว เออ ได้เลยเนี่ย ทำไมต้องทำกับฉันด้วย พอมาตรงนี้ฮะ ไม่ต้องกดนะ ตรงนี้เลย กดตรงนี้เสร็จนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ครับ เกตพร้อม ใจพร้อมนะฮะ อ่า โกเลมเลยครับ ใช่โกเลมสิ ให้สะใจแปลงดีกว่าครับ ผมสายชอบแปลงแล้วแปลงว่า ไปครับ ผมดีกว่าครับไปกว่า บอสตัวนี้นะฮะ น่าจะมีบอสกล่องอันนี้นะ น่าจะประมาณเจ็ดหรือแปดเนี่ยนะครับ ไม่มั่นใจนะฮะ ไม่เวลาลงเนี่ยไม่ได้นับด้วยนะครับ เตรียมตัวนะฮะ เตรียมตัว เตรียมตัวเลย เตรียมตัวนะครับ เตะเข้าไปครับ พี่บอกพี่บอกเออทันไหมเฮ้ยทัน อ่าแล้วก็ตัวที่สองครับ รอเลยครับ อ่าตัวที่สองแล้วครับ อาจจะตายยากนานเหมือนกันเนาะ เล่นชิวไงเล่นชิวไง ของไม่ครบเลยฮะ ถ้าเกิดของครบนะ เอ็ม เจ็ด อ่า ดาบคงดาบคีครบอะไรเงี้ย ก็ไว้อยู่นะครับ นี่ตีตีเบามาก โอ้ยติดติดติดเกือบไม่ทัน อันนี้ตัวที่สองอ่ะสองกับสามตัวที่สาม ถามตัวเองเนี่ย เข้าไปครับ ก็ถ้าเกิดคิดค่าดันด้วยอะไรด้วยนะก็ถ้าเกิดรวมของกล่องนี้ไปด้วยนะก็น่าจะคุ้มอยู่นะก็เซ็ตแดงมาอยู่ที่อ่า แหม โคตรถูกเลย น้ำตาจะไหล ผมเคลียร์ไว้ก่อนหมายถึงว่าช่องอ้าวไม่เป็นผมด้วย เนาะ เจอเกตเจอเกต ไม่มีวิด้วยฮะวิจะเล่นเกตให้เราได้ กดคอมไม่ค่อยติด ไปไหนแล้วเฮ้ย วิสี่แล้ว ห้องประตูปิดอ่ะประตูปิดทำไงนี่ฮะทางนี้ครับ เข้าไปครับพลาดแล้วตัวนึง ด้านซ้ายมือครับ เดินหลงหลง ผ่านเลยตัวที่ห้าแล้วเนี่ยโหน้องมอนเตอร์เกิดเต็มเลยครับตอนนี้ โอ้ยเบื่อจริงๆเลยให้ตีตัวนี้ เอ ไอโง่จังเลย ในสุดก็ตัวสุดท้ายนะฮะ อืมดู เอ ไอ ให้ตี โอ้ยเหนื่อยจังแล้วหลุดคอมโบบ่อยนะ ในที่สุดก็จบนะฮะดูสิกล่องสุดท้ายได้ของดีไหม นะฮะเดี๋ยวเขาดูกัน เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็กดตรงกลางได้เลยฮะกดจบ quest ได้เลย เรียบร้อย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกันสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดนะครับขออมาณอภัยณที่นี้ด้วยนะครับ
จากวอลก็ใส่ได้